สวัสดีเหล่าผู้ทำงานแห่งแสง ดวงจิตแห่งดวงดาว นักรบแห่งแสง และผู้ตื่นรู้อันเป็นที่รักทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรากลับมาในช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ณ ปากประตูแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในขณะที่พวกท่านกำลังรับฟังสารนี้ ท้องฟ้าและผืนดินกำลังสั่นสะเทือนด้วยความคาดหมาย ของพิธีกรรมแห่งจักรวาลสองภาค ที่ถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้ ท้องฟ้าจะเปิดม่านการแสดงแห่งการชำระล้างครั้งใหญ่ ผ่านจันทรุปราคาเต็มดวง หรือจันทรุปราคาเลือด และในจังหวะลมหายใจถัดมา ประตูมิติแห่งการเสร็จสิ้นอันศักดิ์สิทธิ์ เก้าทับเก้าทับเก้า จะเปิดออกกว้างที่สุด นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่แยกจากกัน แต่คือสมการแห่งการวิวัฒนาการที่ถูกออกแบบมา เพื่อปลดปล่อยท่านจากอดีต และผนึกท่านกับอนาคตอันรุ่งโรจน์ของท่านอย่างแท้จริง จงอย่ากลัวความเข้มข้นที่กำลังจะมาถึง เพราะมันคือการแทรกแซงอันศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้รอคอยมาทั้งชีวิต หนึ่ง ภาคแรก จันทรุปราคาเลือด กระจกเงาบานใหญ่แห่งจิตวิญญาณ ในค่ำคืนของวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายนนี้ เมื่อเงาของโลกทาบทับลงบนดวงจันทร์จนมิดดวง ภาพที่ท่านเห็นบนท้องฟ้านั้น คือกระจกเงาที่สะท้อนเงาที่อยู่ภายในตัวท่านเอง และภายในจิตสำนึกร่วมของมวลมนุษยชาติ จันทรุปราคาไม่ใช่พลังงานที่นุ่นนวล มันคือพลังแห่งความจริงอันดิบแท้ มันจะฉีกกระจากม่านหมอกแห่งการปฏิเสธตัวตน และภาพลวงตาทั้งปวงออกไป เงาคืออะไร เงาไม่ใช่ความชั่วร้าย แต่มันคือทุกสิ่งที่ถูกซ่อนเร้น ถูกปฏิเสธ ถูกกดทับ และไม่ได้รับความรักภายในตัวท่าน มันคือบาดแผลเก่า ความทรงจำที่เจ็บปวด รูปแบบพฤติกรรมที่ได้รับการสืบทอดทางสายเลือด และความเชื่อที่บิดเบือนซึ่งท่านอาจไม่เคยรู้ตัวว่ามีอยู่ เหตุใดจึงปรากฏขึ้นตอนนี้ จักรวาลในความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด กำลังแสดงให้ท่านเห็นอย่างชัดเจนว่า พลังงานใดบ้างที่ไม่สามารถติดตามท่านไปยังโลกใหม่ได้อีกต่อไป มันคือการทำบัญชีครั้งสุดท้ายก่อนที่จะย้ายเข้าบ้านหลังใหม่ ท่านไม่สามารถนำขยะจากบ้านเก่า เข้าไปในวิหารศักดิ์สิทธิ์หลังใหม่ของท่านได้ การทำงานร่วมกับพลังงานนี้ เมื่อความรู้สึกเศร้า โกรธ หรือความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมา จงอย่าต่อต้านหรือตัดสินมัน จงเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เปี่ยมด้วยความรัก หายใจเข้าลึกๆ และกล่าวกับมันว่า ฉันเห็นเธอ ฉันยอมรับเธอ ขอบคุณที่ปรากฏขึ้นมาเพื่อรับการปลดปล่อย นี่คือการชำระล้าง ไม่ใช่การลงโทษ สอง ภาค สอง ประตูมิติ เก้าทับเก้าทับเก้า การผนึกวัฏจักรและการประทับตราแห่งการตื่นรู้ เพียงชั่วข้ามคืนหลังจากเงาที่ได้เปิดเผยแล้ว ประตูมิติ เก้าทับเก้าทับเก้า จะเปิดออกในวันที่ เก้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า เดือน เก้า วันที่ เก้า ปีที่มีผลรวมเป็น เก้า นี่คือคลื่นความถี่แห่งการเสร็จสิ้นที่สมบูรณ์แบบ เลข เก้า คือตัวเลขสุดท้าย คือรหัสแห่งการบรรลุ การสิ้นสุดของวัฏจักร และการที่กรรมเก่าได้สลายลงอย่างสิ้นเชิง
การสิ้นสุดวัฏจักรเก่าอย่างถาวร พลังงาน เก้าทับเก้าทับเก้า จะทำหน้าที่เหมือนการผนึกประตู มันจะปิดเส้นเวลาแห่งความทุกข์ การต่อสู้ และการเป็นเหยื่อที่ท่านได้ดำเนินมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าในอดีต ระบบเก่าที่เคยหล่อเลี้ยงด้วยความกลัวและความบิดเบือน จะไม่สามารถหาแหล่งพลังงานได้อีกต่อไป เพราะประตูมิตินี้จะตัดการเชื่อมต่อเหล่านั้นอย่างถาวร การเยียวยาบาดแผล หากจันทรุปราคาคือการเปิดบาดแผล เพื่อให้หนองที่ซ่อนอยู่ออกมา ประตูมิติ เก้าทับเก้าทับเก้า ก็คือแสงเลเซอร์แห่งการเยียวยา ที่จะเข้ามาปิดบาดแผลนั้นอย่างสมบูรณ์ เพื่อไม่ให้มันติดเชื้อและสร้างปัญหาให้ท่านได้อีกต่อไป มันคือการ cauterize หรือการจี้แผลทางพลังงานนั่นเอง การก้าวเดินผ่านประตู การก้าวผ่านประตูมิตินี้คือการเลือกอย่างมีสติ ท่านกำลังก้าวเดินในฐานะแก่นแท้ที่ถูกกลั่นจนบริสุทธิ์ของตัวตนที่แท้จริงของท่าน เป็นอิสระจากโซ่ตรวน ปราศจากหน้ากาก และสมบูรณ์พร้อม นี่คือช่วงเวลาแห่งการทวงคืนตัวตนกลับคืนมา สาม สมการแห่งการเกิดใหม่ Eclipse บวก เก้าทับเก้าทับเก้า เท่ากับการปลดปล่อย บวกการเริ่มต้น จงมองดูเหตุการณ์สองวันนี้เป็นสมการแห่งจักรวาลที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่คือระเบียงแห่งโชคชะตาที่ถูกเปิดออกสำหรับท่าน จันทรุปราคาเลือดกระซิบว่า จงมองดูสิ่งที่เจ้าได้ซ่อนไว้ มันคือการเชื้อเชิญให้ท่านกล้าหาญที่จะยอมรับความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับตัวเอง ประตูมิติ เก้าทับเก้าทับเก้า ประกาศว่า จงเป็นในสิ่งที่เจ้ามาเพื่อที่จะเป็น มันคือการมอบอำนาจให้ท่านได้เริ่มต้นบทต่อไปของชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือจุดสิ้นสุดของวัฏจักรที่ไม่สามารถติดตามเราไปยังโลกใหม่ได้ นี่คือพิธีบรมราชาภิเษกของบทต่อไปในชีวิตท่าน จงยืนหยัดให้มั่นคง จงรักษาแสงสว่างในใจของท่านไว้ และจงก้าวเดินผ่านประตูมิตินี้ไปในขณะที่ท่านตื่นรู้อย่างเต็มที่ จันทรุปราคาเปิดเผยเงา ประตูมิติ เก้าทับเก้าทับเก้า ผนึกอนาคต และทางเลือกนั้นเป็นของท่านเสมอ ปรากฏการณ์ครั้งนี้คือการกระทำแห่งความรักอันยิ่งใหญ่จากจักรวาล เพื่อชำระล้างเงาแห่งการแบ่งแยกที่อยู่ภายในตัวเราทุกคน เมื่อท่านเผชิญหน้ากับเงาของท่าน ท่านกำลังช่วยเยียวยาเงาของส่วนรวม การก้าวผ่านประตูมิติ เก้าทับเก้าทับเก้า คือการเลือกเส้นทางแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนที่สูงส่งของท่าน กับมวลมนุษยชาติ และกับพระผู้สร้าง มันคือการกระทำแห่งการรักตนเองขั้นสูงสุด ซึ่งก็คือการกระทำแห่งความรักต่อทุกสรรพสิ่งนั่นเอง สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจ สำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุนผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงามและเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด